ฮัลโหลมาแล้วคะ่ะตอนนี้นะคะปรับเปลี่ยนหัวข้อกันนิดนึงนะคะแก้ไขสถานการณ์กันไปเนาะเมื่อสักครู่นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะแล้วก็แนะนําให้รู้จักผู้นําที่อยู่ทางโซนยุโรปอ่าตอนนี้นะคะเปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยนหัวข้อนะคะเนื่องจากว่ามีคนมีทีมงานมี คนที่สนใจสอบถามมาเยอะมากนะคะในเรื่องของโปรดักเซนบอดี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเห็นนั้นไตใช้เวลาเพียงแค่2เดือนเนี่ยทำไมถึงาสามารถที่จะลดน้ำหนักและฟิตหุ่นกลับเข้ามาแข็งแรงแล้วก็น้ำน้ำหนักของไขมันหายไปนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้น วันนี้ต่ก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการใช้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ต่ายใช้แล้วได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะโอเคนะมีใครอยู่บ้างนะคะตอนนี้มีคุณน้องกิกนะคะแล้วก็น้องอินเยอรมันนะคะอันนี้ก็เป็นผู้นำทั้งสองท่านเลยกิกนี่ก็จะอยู่ที่อังกฤษนะคะคุณอินนี่ก็จะอยู่ที่เยอรมันนะ,ะเป็นผู้นำที่สุดยอดมากๆเลยทั้งสองท่านนะคะ วันนี้ใครมีคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวเซนบริกลุ่มนี้นะคะถามมาได้เลยนะคะตายนะคะมีโอกาสได้ลงแข่งขันแล้วก็ได้เข้าอบรมนะคะกับโค้ดบางกอแล้วก็โค้ดแอลในเรื่องของโภชนาการกับคนลดน้ำหนักแล้วก็โภชนาการโภชนาการแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายอย่างถูกต้องกับโค้ดบางกอนะคะ ที่บริษัทเจเนสโกวอลเป็นคนที่เชิญทั้งสองท่านมาให้ข้อมูลและก็ความรู้นะคะมาเทรนนิ่งมาเทรนนิ่งให้พวกเราได้รับผลลัพธ์ลดน้ำหนักอย่างถูกต้องนะคะออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะคะ,ะทำยังไงไม่กลับมาโยโย่เอฟเฟกต์ทำยังไงไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะทำยังไงที่ลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีนะคะแบบที่ไม่ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะแต่มีตัวช่วย ที่ดีมากๆนะคะโอเคนะคะตอนนี้ก็เข้ามาทั้งหมดตอนนี้8ดล้านท่านเลยนะคะที่เป็นแฟนคลับเข้ามาฟังต่ายไลฟ์วันนี้นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณจิราพรคุณอ้อยนะคะอ้อยนี่ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยสมัยเด็กๆเ,เลยนะคะอยู่บ้านนอกด้วยกันนะคะแก้ผ้าอาบน้ําอยู่ด้วยกันะนะคะ,ะคุณนะคะสุภรักษ์นะคะคุณ คุณต้อยนะคะคุณต้อยสวีเดนนะ,ะท่านนี้ก็เป็นผู้นําอีกท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ทางยุโรปนะคะตอนนี้คนทางยุโรปเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะทีเ่เข้ามาในธุรกิจนะคะแล้วก็เข้ามาที่จะมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ประทับใจนะคะเกิดการบอกต่อเกิดการซื้อซ้ําเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้นะคะคุณคุณลองนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคะ่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโปรดักตัวผลิตภัณฑ์ตัวเซนบอดีตัวนี้นะคะก็คำถามมาได้เลยนะคะในระหว่างนี้แต่จะให้ข้อมูลนะคะในเรื่องที่ต่ายได้ไปเรียนรู้มาแล้วก็ทำให้ต่ายได้ผลลัพธ์นะคะจากการนะคะเข้าคอร์ส Week Challenge Project นะคะก็คือเปลี่ยนล่างใหม่ภายใน8สัปดาห์ ก็คือภายใน2เดือนนะคะโดยวิธีการปฏิบัติตัวแบบไหนนะคะแต่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้เลยนะคะแล้วก็วิธีการใช้โปรดักต์ให้ถูกต้องนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังวันนี้เลยถ้าใครมีคําถามอยากจะรู้นะคะก็สามารถที่จะถามได้เลยนะคะอ่าโอเคนะคะ <c oughs> ก่อนอื่นนะคะการลดน้ําหนักแต่เล่าให้ฟังนิดนิดหนึ่งเนาะว่าคือโปรดักต์ของเราอนะคะ่ะไม่ได้นะคะเป็นยาลดน้ําหนัก ะะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องของโภชนาการแล้วก็เรื่องของการออกกําลังกายแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วยแล้วก็การใช้โปรดักต์อย่างถูกต้องการใช้โปรดักต์อย่างเดียวเนี่ยสามารถที่จะทําให้คุณลดน้ําหนักได้ไหมตอบว่าได้มีหลายท่านที่สามารถทําแบบนี้แล้วลดได้นะคะแต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วด,ดังใจเนา อาจจะบางทีน้ําหนักอาจจะไม่ลดนะคะแต่จะทําคุณจะสังเกตได้ถ้าคุณวัดหมายถึงว่าเอาสายวัดน้าวัดเอววัดแขนวัดขาไว้แล้วก็จดไว้นะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณใส่เสื้อผ้าได้หลวมขึ้นนะคะเสื้อผ้าที่ใส่ครับครับเนี่ยก็จะหลวมหรือว่าที่ใส่ไม่ได้ก็จะกลับมาใส่ได้น้ําหนักอาจจะไม่ลดนะคะเนื่องจากว่า กล้ามเนื้อเราเพิ่มแต่ไขมันเราลดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจเนาะก็คือปริมาณเท่ากันสมมติว่ากำมือเท่ากันเนี่ยค่ะปริมาณของไขมันนะคะจะเบากว่าปริมาณของกล้ามเนื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราขับไล่ไขมันออกไปแล้วสร้างกล้ามเนื้อเข้ามาแทนน้ำหนักเราอะคะ่ะจะไม่ลดลงสักเท่าไหร่เผลอเผออาจจะเพิ่มมากขึ้นแต่นะคะ จะทำให้ร่างกายสุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ทําให้หุ่นเราฟิตเราเฟิร์มรูปร่างเรากระชับมากยิ่งขึ้นอ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็คือ,อในเรื่องของโปรดักที่เราเอามาช่วยในการฟิตหุน่นให้เราสุขภาพดีให้เราหุ่นเฟิรม์มให้เราขับไล่ไขมันได้นะคะ,ะหลกัหลกๆเลยนะคะในการที่คุณอยากจะหุ่นดีนะคะอยากจะลดน้ำหนักหลกัหลกๆเลยให้เข้าใจก่อนว่า อันดับแรกเลยนะคะ80%ที่จะเป็นส่วนที่จะทำให้คุณน้ำหนักลดก็คือในเรื่องของโภชนาการนะคะส่วน20%นะคะในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะต้องออกกำลังกายช่วยด้วยมันจะทำให้เห็นผลลัพธ์ไวแล้วก็ทำให้ผิวเราอ่ารูปร่างเราเฟิร์มกระชับได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะอ่ะ ทีนี้มาดูเนาะว่าในหลักของ80โภชนาการเนี่ยเรามีตัวช่วยยังไงนะคะที่จะทําให้ใช้เวลาเนี่ยไม่ต้องยาวนานไปก็คือเรามีตัวช่วยในตัวชุดเซนบอดีตัวนี้ค่ะที่ช่วยให้ผลลัพธ์ในการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อขับไล่ไขมันให้ร่างกายเราฟิตเราเฟิร์มไวขึ้นภายในสองสัปดาห์นะคะตัวต่ายแต่ตใช้ตัวนี้เลยนะคะ,ะวิธีการใช้ดีกว่าเนาะว่าเราจะใช้ให้มัน เห็นผลยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะตัดเรื่องโภชนาเราจะเข้าใจในเรื่องโคชนาการก่อนก็คือ80%เรนี่ยเราจะตัดในเรื่องของของหวานนะคะออกนะคะของมันของทอดตัดออกนะคะกับ Years. ของมันของทอดตัดออกไปเลยนะคะของหวานตัดออกไปเลยนะคะ,ะส่วนนะคะการรับประทานแป้งก็ให้ลดปริมาณลงแต่การรับประทานอาหารเราจะไม่ คือไม่ทิ้งมือ้อใดมือหนึ่งเราจะทานอาหารให้ครบทั้ง8ดมือเอ้ยโทษทีค่ะให้ครบทั้งสามือ้อนะคะมื้อที่หนักมื้อที่ทานได้เต็มที่ก็คือมื้อเช้าทานได้เต็มที่เลยนะคะมื้อเย็นนะ,ะทานน้อยลงนะคะลดแป้งไปเลยนะคะมื้อเย็นอาจจะงดแป้งอาจจะทานแป้งเป็นตัวอื่นที่ มันดูดซึมได้ช้าอย่างเช่นนะคะตัวข้าวไรเบอร์ี่ข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตนะคะอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแป้งที่มีคุณภาพอ่าส่วนข้าวขาวนะคะให้งดไปเลยได้ก็ดีนะคะเปลี่ยนแป้งเป็นแป้งที่มันดูดซึมได้ช้าลงนะคะทำให้เราไม่มีน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดเราตรงนี้ถ้าเกิดเราเรา,เราลดลดไขมัน หรือว่าลดน้ําตาลได้แบบนี้จะทําให้ร่างกายองค์รวมสุขภาพองค์รวมเราอะ่ะดีขึ้นด้วยนะคะอ่ะโอเคนะอันนี้พูดถึงเรื่องโภชนาการเนาะแล้วก็เนหนักเน้นเน้นเรื่องของการทานอาหารให้ครบ5้าหมู่นะคะทานอาหารให้ครบห้าหมู่โปรตีนให้เน้นเลยให้ทานให้พอให้ทานให้เพียงพอที่ร่างกายต้องการ ระะายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวแตจะมาเล่าในพราร์ทถัดไปในเรื่องของโภชนาการนะคะเนื่องจากวันนี้าตจะใช้เวลาไลฟ์เพียงประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็จะแนะนําในเรื่องของการรับประทานนะคะอาหารเสริมตัวนี้อย่างถูกต้องหลักๆเลยเนาะถ้าใครมีคําถามนะคะก็ส่งคําถามมาได้เลยนะคะอ่ะโอเคนะคะทีนี้เรามาเข้าสู่โหมดที่จะเป็นตัวช่วย นะคะให้เรานะคะลดน้ำหนักฟิตหุ่นเฟิร์มได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะโดยที่เรายังทานอาหารเป็นปกติเพียงแต่ว่าเรางดหวานเราตัดชานมไขมุกออกไปนะคะถ้าเราจะทานกาแฟเราก็เป็นกาแฟดำนะคะอ่ะทีนี้นะคะตายใช้ตัวช่วยยังไงนะคะหลักๆเลยตายจะทานตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าไฟโบติกเนาะตัวเนี้ยตัวแรกเลยที่จะต้องรับประทานให้ได้ เพื่อที่จะดีท็อกลํำไส้เราระบบขับถ่ายของเรานะคะเพื่อให้เรารับสารอาหารทานอาหารและรับสารอาหารได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามปกติหรือว่าอาหารเสริมเรานะคะตัวนี้ทานง่ายมากนะคะถ้าคนนะคะน้ำหนักไม่เกิน60คุณทานไปวันละหนึ่งซองชงกับน้ำประมาณ2 5 0ซีซีนะคะทานแล้วจะทำให้คุณรู้สึกว่าโล่งโปรง่งทายออกมาได้แบบคือของเสียตะการตะกองได้หมดไส้หมดพุง ต่ทานมาแล้วแต่ประทับใจมากๆแต่ถ้าสําหรับคนที่น้ําหนัก60-80ถึงก็ทาน2ซองแต่ถ้าเกิดน้ําหนัก80ขึ้นไปให้ทาน3ซองนะคะสําหรับตัวไฟเบอร์ติตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์นะคะลากของเสียที่อยู่ในลําไส้เราออกมาให้หมดเลยเนาะตัวนี้ทานก่อนนอนนะคะ1ครั้งนะคะแล้วนะคะสเต็ปถัดไปที่ไต่ทานนะคะก็ตัว BBB นะคะอันนี้จะมีขายเฉพาะในเมืองไทยนะคะในต่างประเทศยังไม่มี ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้นะคะเราเผาผลาญไขมันเก่าได้ดียิ่งขึ้นเมื่อกี้ต่ายลืมพูดไปนะคะว่าตัวเซนบอดีตัวนี้จะไม่ใช่เป็นยาลดน้ำหนักแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปรับระบบเผาผลาญของร่างกายเราให้กลับมาสู่เป็นปกตินะคะอ่ะทีนี้เล่าต่อเนาะตัวนี้นะคะต่ายทานนะคะก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง นะคะสเม็ดนะคะมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะอ่าแล้วตัวนี้นะคะตัวเซนฟอร์มนะคะตาทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นเหมือนกันนะคะสเม็ดเหมือนกันตัวนี้นะคะจะช่วยทําให้เราเผาผลาญไขมันใหม่ได้ดียิ่งขึ้นเนาะไขมันที่อยู่ในร่างกายเวลาเราประทานไปมันมีส่วนเกินเราก็จะเผาผลาญออกด้วยตัวเซนฟอร์มตัวนี้นะคะอ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้คู่กันนะทานมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะผลิตภัณฑ์เราทำมาจากธรรมชาตินะคะไม่มีเอฟเฟกกับร่างกายเพราะฉะนั้นไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่าจะมีโยโย่เอฟเฟกหรือว่ามีผลกระทบกับร่างกายของเรานะคะและไม่ใช่ยาลดน้ำหนักด้วยนะคะอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าเซนฟิตนะคะเซนฟิตนี่ฟิตสมชื่อมากๆเลยนะคะถ้าเราทานตัวนี้ไปเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยนอกจากจะทำให้ร่างกายเราฟิตเราเฟิร์มแล้ว fit, ผิวเรายังเด้งด้วยนะตัวนี้ทานมาแล้วเนาะรู้อยู่แล้วว่ามันดีมากๆเลยตัวนี้รับประทานยังไงนะคะรับประทานนะ,ะชงน้ําดื่มในระหว่างเราออกกําลังกายนะคะหรือถ้าวันไหนไม่ออกกําลังกายก็ดื่มในระหว่างวันหรือว่าตอนเช้าก็ได้ตัวนี้จะมีกรดอะมิโน,โน8ชนิดร่างกายสามารถนําไปใช้ได้ทันทีและช่วยส่งเสริมทําให้เราดูดซึม โปรโตีนได้ในร่างกายได้เยอะมากขึ้นส่งเสริมการทํางานของโปรโตีนของกล้ามเนื้อในร่างกายได้ดียิ่งขึ้นวันละ1นซองถึงสามซองนะคะทานได้เลยแต่จะทานบางทีก็จะเช้ากับก่อนนอนถ้ากรณีที่ไม่ได้ออกกําลังกายแต่ถ้าออกกําลังกายก็จะทานในระหว่างออกกําลังกายด้วยนะคะสำหรับตัวเซนฟิตตัวนี้นะคะมี2องรสนะคะรสเมลอนนะคะกับรสอ,อะไรนะรสฟูด food. ลดฟุตพลันนะคะโอเคนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะแต่ที่เมืองไทยยังไม่มีที่ยุโรปมีแล้วที่ต่างประเทศมีแล้วที่กัมพูชาก็มีนะ,ะที่สิงคโปร์มีแต่เมืองไทยอยู่ในระหว่างการนำเข้าขออยอ,อยู่นะคะตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะมันแตกต่างจากโปรตีนในท้องตลาดยังไงนะคะ ตัวนี้มันเป็นโปรตีนทูเซลนะคะเป็นโปรตีนคุณภาพสูงผลิตมาจากหัวนมไม่ใช่หางนมเหมือนทั่วๆไปหรือว่ามาผิดจากักเวหรือว่าโปรโตีนจากถั่วเหลืองแต่เป็นโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปได้ใช้ได้ทันทีและอีกเซลล์หนึ่งก็คืออีกที่บอกว่าทูเซลก็คือทยอยดูดซึมนะคะไปถึง7ชั่วโมงเลยนะคะวิธีรับประทานนะคะทานวันละหสกู๊ปถึงสงสกู๊ป นะคะของตย่ตยต่ก็ทานาประมาณช่วงบ่าย2โมงก็1สกู๊ปชงกับน้ำนะคะเช็คกับน้ำดื่มนะคะจะทำให้เราไม่หิวในระหว่างมือ้อไม่อยากหยิบนูน่นหยิบนี่ทานบางคนทานแทนอาหารบางมือ้อถามว่าทานได้ไหมทานได้ค่ะแต่จริงๆหลักของการใช้โปรดักของเราหรือว่าหลักการลดน้ําหนักของของ,ของเราก็คือเราจะทานอาหารครบทุกมือ้อเราจะไม่อดสักมื้อหนึ่งเราต้องทานเต็มที่ทําให้ทานให้เท่ากับ BMR ของเราไม่ทานน้อยเพราะถ้าเกิดเราทานน้อยกว่า BMR เยอะเนี่ยจะทําให้ระบบการเผาผลาญของเราพังแล้วสุดท้ายคุณก็จะกลับมาโยโย่อีกกลับมาอ้วนอีกเหมือนเดิมก็จะกลับมาลดน้ําหนักลดแล้วลดอีกนะคะแต่ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องเข้าใจหลักโภชนาการนะคะคุณจะไม่กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่งจะผอมตลอดไปจะหุ่นดีตลอดไปนะคะตัวนี้เป็นตัวที่ตายชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่า ห่มันอร่อยนะคะสจะทําให้เรารู้สึกว่าเราเราอิ่มเราไม่รู้สึกอยากจะกินขนมนู่นนี่นั่นอยากชานมไข่มุกไม่อยากเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไต่ทานอาหารเต็มที่นะในระหว่างที่ไตออ่ออกกําลังกายในระหว่างที่ไตออ่อะไรนะเขาเรียกว่าลดน้ําหนักนะคะต้องทานอาหารให้ถึงถ้าเราทานอาหารไม่ถึงนะจะทําให้ระบบเผาผลาญเรามีปัญหานะคะยิ่งโปรตีนต้องทานให้ถึงเลยนะคะ ถ้าแนะนำเรื่องของโภชนาการนะคะก็ทานไปเลยค่ะไข่ไข่ขาว6ฟอง10ฟองนะคะไข่แดงได้2ฟอง3ฟอง4ฟองไม่มีปัญหานะคะทานไข่ขาวและทานไส่ไข่แดงด้วยนะคะ,ะความรู้เก่าๆอาจจะต้องทิ้งไปนิดนึงที่เขาบอกกลัวคอเลสเตอรอลแต่คอเลสเตอรอลน,นะคะจะทำให้การเขาเรียกว่าช่วยซ่อมแซมสมองเรา นะคะลองเข้าไปหาข้อมูลใหม่เนาะเพราะตอนนี้การแพทย์อัปเดตมาเยอะมากนะคะตอนนี้แต่ก็บอกข่าวดีนิดนึงเนาะเพราะว่าแต่กําลังจะไปเข้าคอร์สเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการโภชนาการหรือการรับประทานอาหารเพื่อดูแลสุขภาพในเรื่องของธรรมชาติบําบัดเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงต่ได้มาเนี่ยต่จะมาแบ่งปันในในยูทูบอ่าในเฟซบุ o กเนี่ยคะ่ะให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะว่าการรับประทานอาหารยังไงให้เราอายุยืนยาว ให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะโภชนาการสําคัญมากๆสิ่งที่เราเอาเข้าไปในร่างกายยังไงนะคะมันก็จะออกมาแบบนั้นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดมาจากการรับประทานของเราล้วนๆเลยนะคะแล้วก็ไม่มีการขับถ่ายสารพิษหรือว่าของเสียออกจากร่างกายเพราะฉะนั้นนะคะ,ะการ detox ก็เป็นตัวสําคัญมากๆเลยนะคะลําไส้นี้เรายาวมากเลยนะคะเขาบอกยาวถึง7เมตรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรา มีแต่กินอย่างเดียวค่ะถ่ายธรรมดาไม่มีการดีท็อกออกบ้างไม่มีการถ่ายเทของเสียออกบ้างมันก็จะหมักหมมทําให้เราดูดซึมนะคะแต่สิ่งที่มันเก่าๆเ,เดิมๆหมุนเวียนในร่างกายเลือดก็เสียนะคะอ่าเพราะฉะนั้นรีบไปหามาทานนะคะตัวดีท็อกอ่าดีท็อกไฟเบอร์นะคะลากของเสียออกจากลำไส้ของเราในระบบดูดซึมอาหารของเราทำให้เรานะคะ ดื่มซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ได้เต็มที่เนาะไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรารับประทานเข้าไปก็แล้วแต่เนาะอันนี้ก็คือคร่าวๆว,วิธีการรับประทานอาหารเสริมชุดเซนบอดี้ให้มันถูกต้องนะคะมีใครมีคําถามอะไรอีกไหมคะอยากรู้เรื่องอะไรเนาะ,ะวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันวิธีการรับประทานอาหารเสริมเซนบอดี้ที่เป็นตัวช่วยทําให้เราน้ําหนักลดได้ไวทําให้เรา ฟิตแล้วก็เฟิร์มแล้วก็แข็งแรงนะคะ,อ,ะอยากจะแบ่งปันนิดนึงเนาะว่าตั้งแต่ทานเซตนี้มานะคะต่ายทานแบบจริงจังเลยนะไม่ได้ทานแบบว่าทานันทานหยุดหยุดนะ,ะมารู้สึกเลยว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นออกกําลังกายได้นานขึ้นออกกําลังกายได้หนักขึ้นนะคะก็ประทับใจมากๆเลยแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่2เดือนเท่านั้น ะะที่ตายเข้าโครงการนี้ที่เข้าร่วมกันประมาณ500กว่าคนทุกคนได้ผลลัพธ์หมดเลยนะคะที่เขาคัดมา10คนตายติดแค่40คนนะคะแต่ก็ภาคภูมิใจนะคะจากตัวเองที่พุงพุ้ยๆนะคะน้ำหนักประมาณ54-55ลดลงอยู่ที่ประมาณน้ำหนักอยู่ประมาณ52 นะคะ52แต่ส่วนที่มันหายไปหลักๆจะเป็นไขมันนะคะแล้วก็มีกล้ามเนื้อเพิ่มเพราะว่าเรามีเครื่องตรวจวัดกล้ามเนื้อดูว่าไขมันลดไปเท่าไหร่กล้ามเนื้อเพิ่มมาเท่าไหร่นะคะแล้วก็ที่สําคัญเมตาบลิซึมเอทก็คืออัตราการเผาผลาญในร่างกายของต่ายนะคะเท่ากับคนอายุ21ปีเท่านั้นเองนะคะเท่ากับเราเด็กลงจากอายุจริงเรา47นะคะแต่เรา เหมือนคนอายุ21นะคะในอัตราการเผาผลาญของเรานะคะแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึง่งนะคะสำหรับคนที่กำลังดูแลร่างกายสุขภาพดูแลรูปร่างอยู่นะคะเรื่องของการนอนสำคัญมากๆเลยนอนให้ได้8ชั่วโมงนะคะแล้วก็ช่วงเวลานอนที่ดีที่สุดก็คือช่วงระยะเวลา4ทุ่มถึงตี2ช่วงนี้โดตฮอร์โมนหลังค่ะจะทำให้เราดูเด็กนะคะแล้วก็อัตราการเผาผลาญของเราก็จะดีขึ้นด้วยนะคะอ่า เรื่องของการนอนนี่สําคัญนะคะกินนอนขับถ่ายหลักๆเลยรู้แค่นี้รู้จริงนะคะปฏิบัติได้จริงจะทําให้คุณเด็กลงสุขภาพดีอายุยืนยาวขึ้นอย่างแน่นอนค่ะโอเคมีใครส่งคําถามอะไรมาบ้างคะตอนนี้สวัสดีค่ะ,อะตอนนี้มีผู้ชมกับเราอยู่ประมาณ5ล้านคนนะคะถึง8ล้านคนขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมการแบ่งปันของต่ายนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ยพอดีมีนัดคุย19นาฬิกา36นาทีนะคะถ้าในยุโรปน่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอแบ่งปันในเรื่องของโปรดักที่เป็นตัวช่วยให้น้ำหนักเราลดให้เราหุ่นดีให้เราสุขภาพดีนะคะเพียงเท่านี้อ่า มีใครอยากจะมีคำถามอะไรก็หลังไมคได้เลยนะคะในเรื่องของการใช้โปรดักต์เนาะหรือจะฟังย้อนหลังก็กลับมาฟังย้อนหลังได้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะแต่เข้าคอร์สกลับมาแต่จะมาแบ่งปันหลักการรับประทานอาหารหรือว่าโภชนาการสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพและก็ลดน้ำหนักแบบยั่งยืนนะคะมาให้เพื่อนๆได้ฟังเพราะว่าเป็นเขาบอก80%เลยที่คุณจะลดน้ำหนักได้ นะคะก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารนั่นเองหลักๆตอนนี้เอาแค่ว่าเรารู้ก่อนว่าอัตราผาผลาญเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราต้องทานให้เท่ากับอัตราการเผาผลาญของเรานะคะแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็เน้นในเรื่องของโปรตีนให้เพียงพอยิ่งถ้าคุณออกกําลังกายด้วยคุณก็ต้องยิ่งทานโปรตีนให้มันเยอะด้วยนะคะ mm hmm. เพื่อไปช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้คุณให้แข็งแรงนะคะโอเคขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาฟังการค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเจอกันนะคะในรายหน้าถ้ามีโอกาสนะคะตายไปเข้าคอร์สอบรมกลับมานะคะแต่จะมาแบ่งปัน,นะกะารทานอย่างไรให้สุขภาพดีและหลักการโภชนาการสำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย